มาฮอดบ้านพ่อเป็ดล่ะค่ะพ่อเป็ดเพิ่นว่า ฝันดีคักว่าซั่นเป็นจังไดคะคุณพ่อ สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
โชคดี
ค่ะได้ยินว่าฝันดีคักว่าซั่น
ฝันดีอยู่
ฝันละบ่
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว ฝันได้จักมื้อ
ฝันว่าน
ฝันมื้อวานนี่ว่าซั่นโอ้ยหมานขนาดแล้วท่านผู้ชมหมานขนาด มาพ่อหยังหูบ่นี่มาพ่อแหหอสระแอแหได้นี่
สละแอแฮ
โอ้ยคืองามแต่คุณพ่อใหม่ๆเลยแม่นบ่นี่
แฮที่ ไม่แล้วฝันเลย้
โอ
ยอมให้พ่อ
ใหม่ๆเบิ่งแน่เบิ่งแน่ใหม่ๆเลยว่าซั่นโอ้ยอยากหว่านแหเด้บัดนี้ มาพ่อแหแนวนี้นี่หมานขนาดเด้นี่
แฮที
เลขเข้าเลยนี่แหทีแม่นบ่คุณพ่อ
แฮที
โอ้แหทีว่าซั่น
มันวัตถุปลา
โอ้หมานบ่ทุกปลาเพิ่นว่าเบิ่งคืองามแท้ ด่างละเท่าใดนี่
โอ้ยดังเขาแพงเราก็ให้800
โอ้โอ้คุณพ่อให้800ว่าซั่น
ขายบ่แพงคนว่า
800ว่าซั่น800ว่าซั่นโอ้ให้สาวหนิงเด้อคุณพ่อเด้อ
อ่า
สาวหนิงสิไปหัดหว่านแหมันก็น่า ห่วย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 สิได้หว่านแหแล้วนี่แต่ก่อนที่สิหว่านแหนี่ เว้าฝันก่อนเนาะคุณพ่อเนาะ ก่อนที่สิหว่านแหนี่ให้คุณพ่อเว้าฝันสู่ฟังก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คุณพ่อกับหมานเพราะคุณพ่อเนาะค่ะ สาวหนิงนี่ก็น่าสิหมานเพราะสาวหนิงคือกันเนาะค่ะอ่ะ
ท่อนบ่หลายดอกเอาน้ำลูกน้ำหลาน
ค่ะ
น้ำเต้า
เดี๋ยว รอฟังฝันกับพ่อเป็ดพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเป็ดสวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีทุกคน
ค่ะ
ช่วยมาหน่อยที่มาแล้ว
หันว่าฝันแล้วว่าซั่
สงกรานต์ละ
นสงกรานต์แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ฟันแล้ว สงกรานต์ละ
ค่ะ
โซ่เขาหัว
ให้โศกเขาคุณพ่อว่าค่ะ อ่ะคุณพ่อว่าฝันแล้วว่าซั่นฝันแนวใดนอ
นี่ว่าฝัน ว่าอะไรแปะนี่เนาะย่างไปกับคน ผู้เขาเสียชีวิตแล้วนะ3 คนเขาย่างไป3กัน2 คนนะมีแต่ผู้เฒ่าเบิด ผู้ใต้แล้วหูว่าจะคน พวกนี้ละ ย่างกันไปแถวไปน้ำกัน3 คน
ไปนำกันจักคน
3เขา3 คนคนใต้นะ3
แต่ว่าเสียเบิดทั้งสามแล้ว
ใต้เบิดทั้ง3กำนันก็เห็น กำนันแดงก็มา ลูกโซหอยโซมีไฟเลยมีเห็นหมดคนใต้ย่างไปแถว
ค่ะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิด
บาเลยมา ย่างไปเรื่อยๆย่างไปห้องก็ไป ตากเข่าบาด ก็สอบเขาเทินนั่นถึงสูงสอบเขาเปลือก เอากระสันตากที่เทิงเขาเปลือกก่อน เขาว่า มันบ่แก้มกันบ่หามาตากเด้อเขาว่าเฮาให้แซมแก่เลย บ่ตากน้ำดอกกันแข้งไรเขาว่าตากคนเดียวเต็มมือข้าวสารตากเทิงเขาเปลือกนะ ตากเทิงกันเลยแล้วเขาเปลือกข้าวสาร
ค่ะ
เลยว่าจะให้เลขตัวนี้ตัวพันแถลงนะ3 คนเสียชีวิต3 คนคนเฒ่าเพิ่นนะ ให้950ไปเลยนะ
950
ผู้ชายมันก็หายแล้วนะใต้ก็สูงอยู่แล้วคนใต้3 คน ผู้เฒ่าก็เก่าแล้ว950นะ แต่ว่าเลข2 ตัวก็จะให้49อันตัวตากข้าวสารเทิงข้าวเปลือก
สิให้49
สี่เก้า สารก็เขาก็เก่าละสารก็สี่ซอซอละซอคอซอสี่นะ เอาประสานต่างเพิ่งเขาเปลือก
ค่ะ
เขาเลยใช้เลข49ตัวนี้สองตัว
สองตัวสิให้49
สามตัวจะให้950ตัวเดียวเลยว่า สามตัว
950
950เมื่อคืนเห็น50เมื่อคืนเขาก็บอก50ด้วยกัน
อืม
เขาว่า เขามันแจ้50นะว่าเขาบอกกัน มันคันนั่นเลยคือวนเวียนกันจักโอ้โหนี่ในเสียงมานะ
ไผละเว้ากันคุณพ่อ อ๋อเป็นเสียงมา
แม่น50ถึง24ตัวเขาละโอ้ย50ตัวเขานั่นแท้งวดนี่คนนะ
เขาว่า
เขาบอกกันพวกเขาคุยกันนะแต่เห็นคน
อืม ค่ะ
เราเลยจะให้950ไปเลยนะงวดนี้สามตัว
950
ก็เลขสองตัวก็จะให้เลข49
49
49ตัวเดียวตัวนี้
อืม
เพราะว่าเขาสารเขาเปลือกตากเทินกันนะ
บัดนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะในความฝันนี่คุณพ่อฝันเห็นข้าวสาร อยู่เทิงๆแม่นบ่คะ
เห็นแล้วเขาเปลือกกล้องเข้าไปเอาข้าวสารมาตากเทิงกับเปลือกเลยเอามาตากเองเลยนะ
เอาข้าวเปลือกนี่กองกันไว้
กล้องกระสอบกล้องกันเทิงเลยเอา อันนั้นปูกันเทิงเอาข้าวสารมาตากเต็ม
ข้าวเปลือกนี่เป็นสอบเป็นสอบว่างอยู่ข้างใต้บ้านคุณพ่อก็เอาผ้ามาปูเทิงๆแล้วก็เอาข้าวสารนี่ไปตากอยู่เทิงๆข้าวเปลือก
ไม่สอบ ตากกันเทิง ข้าวสารตักเทิงกับเปลือกนะ
อืม
มันเท่าไหร่ที่มาตากน้ำนี่ไปตากเลย เฮ้ยให้ตากกับตากหรอกก็มันแท่งคนนะ
อืม
มาตากกับตากน้ำดอกคน
มีคนสิมาตากนำคุณพ่อแต่ว่าคุณพ่อนี่บ่ให้ตาก
ยัง บ่ให้ตากน้ำบ่ให้ตากน้ำได้บ่ตากกับตากหรอกมันแท่งนอกคนละ
อืม อืม
มันก็ย่างนี้ไปเลยจักมันไฟดอกย่างมาเหมือนกันนั่นล่ะ
ค่ะ เป็นผู้ชายบ่
ผู้ชายคือกัน แต่ว่ามันเป็นนี่น้ำหาผู้ชาย
อืม อืม
เลยจะหายไปที่เก่าตัวนี้อีกสองตัว
สองตัวให้49
สามตัวก็จะหายม้วนคนเสียชีวิตเห็นเขานั่นละ
950
950ตัวเดียวเขาบอกเมื่อคืนเขาก็ว่า
อืมอ่ะ
เน้น50เขาว่าแต่ว่า
เมื่อคืนนี้มีเสียงมาบอกอีก
เสียงเขาจะเสียงมาใส่ดอกแต่เขาว่าหวยมัน24บอกเขาว่า
อืม อืม
โอ้ย950เขาว่า50ตัวเดียวละเขาว่า
อืมค่ะ
เรื่องอย่างนี้เร็วๆนะเพราะว่าขึ้นยัง24ว่าแม่นเขาว่า
ค่ะ อืม
50เขาว่า
ค่ะอ่ะแนวทางของพ่อเป็ดเนาะค่ะ
ฟันทำ
นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ที่เอาฟันตัวนี้
ค่ะให้เพิ่นตีเอาเนาะค่ะแต่ว่าแนวทางของคุณพ่อนี่เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นให้แนวทางมาเลข3ตัว950กับ49เนาะคุณพ่อเนาะ
สี่เก่าสองหลุม
ค่ะเป็นแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็ตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
แมน
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
โอ้มีแล้วฟันเท่านี้เลยว่าฟันหลายเลยฟันสั่นโง่ไปโง่มาฟันสั่นมาสั่น
ฝันสั้นๆเนาะ ค่ะ
โง่ไปโง่มาที่มันเก่านั่นแหละ
อืมค่ะอ่ะเทื่องวดนี้เทื่อคุณพ่อให้โชคใหญ่เนาะคุณพ่อต้อนรับสงกรานต์เนาะ
ตอนเราสงกรานต์มันจะเขาอยู่เลยคือว่ามันจะมาแน่นอนของเขาอยู่ประจักษ์
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าเห็นเขามาตะกี้เห็นไฟมานะไม่หน่อยเห็นหมดเห็นหมดนี่มีมันเคยเขานะ
อืมค่ะ
หมดเสียชีวิตไปเราเห็นหมดนี่มันเคยเหล็กเขาทุกงวด
ค่ะ
ปานนี้ข่อยพันเห็นเขามาเล่นสงกรานต์มาจัก
อืมค่ะอ่ะแนวทางของคุณพ่อค่ะก็ขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่อเป็ดในงวดนี้ขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่16เมษายน2568คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อเป็ดในงวดนี้ค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันอยู่2คืนเพิ่นว่าค่ะ
เออสวัสดีทุกคนให้สวยมาเด้อว่า
ฝันอยู่2คืนแต่ว่าคล้ายๆกันเพิ่นว่าค่ะคืนแรกนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผู้ชายเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่า3คนทั้ง3นี่เสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าค่ะบ่มีไผรอดจักคนเพิ่นว่าย่างเรียงแถวกันไปนำทางเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็ได้แนมเบิ่งเพิ่นว่าหลังจากนั้น พ่อเป็ดนี่ก็ได้ย่างไปนำทางเพิ่นว่าย่างไปนำทางแล้ว เพิ่นกับเอาข้าวเปลือกนี่ ใส่กระสอบนี่ว่างว่างว่างไว้เพิ่นว่าว่างซ้อนๆกันไว้เพิ่นว่าหลังจากนั้น ก็เอาผ้านี่มาปูเทิงๆข้าวเปลือกเพิ่นว่าแล้วก็เอาข้าวสารนี่ มาตากอยู่เทิงๆข้าวเปลือกเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ในคืนแรกฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นตีแนวทางให้ก็คือ950เนาะค่ะเก้าตีมาจากผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตีเป็นเก้าเพิ่นว่าห้าตีมาจากน้ำของผู้ชายเพราะว่าผู้เฒ่า3คนนั่นเป็นผู้ชายเบิดเพิ่นว่าจับหาใส่เพิ่นว่าค่ะศูนย์นี่ตีมาจากน้ำของผีเพิ่นว่าคนเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น950เลข3ตัวตีจากฝันค่ะ แล้วก็49เนาะค่ะ เป็นเลข2ตัวตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีให้จากข้าวเปลือกเพิ่นว่าข้าวเปลือกกับข้าวสารเพิ่นว่าค่ะข้าวเปลือกกับข้าวสารเพิ่นให้เป็น49เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าข้าวสีแล้วอยู่เทิงๆเพิ่นว่าค่ะตีเป็น4เพิ่นว่าค่ะ ส่วนข้าวเปลือกเพิ่นว่าข้าวเปลือกนี่จังได๋ก็ตีเป็นเก้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น49เนาะค่ะ แล้วก็มาฝันบัดนี้ ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันล่าสุดเลยเพิ่นฝันคืนถัดมาเนาะค่ะฝันเห็นได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าบ่เห็นโตเนาะค่ะได้ยินแต่เสียงฮ้องมาเว้ามาว่า50เด้อว่าซั่น50นั่นล่ะ เพิ่นว่าค่ะได้ยินแนวนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้50มาเป็นเลขผีบอกเน้นๆเนาะค่ะวงกลมให้เพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำๆกัน50 2คืนเพิ่นว่าค่ะถ้าตีจากฝันก็50เพิ่นว่าแล้วก็ผีบอกก็50เพิ่นก็เลยมั่นใจในเลข50นี่เนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่16เมษายน2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ